เหมือนมันจะขึ้นมาสองบาทหรือไง
เหรอ เออ feel ตัวเดิมแต่ราคามันล้านเขาขึ้นใช่ไหม
ประมาณสองพันหรือสองพันสองเนี่ยแหละ
ถ้าใครเคยเล่นตัวเดิมอ่ะแม่ไปไปทักสั่งได้เลย
เออเอ้ยสองพันสองพันเออสองพันถูกแล้วถูกแล้ว
เออ
ไอ้ที่
ร้อยร้อยตัวพันร้อยตัวสองพัน
เออสองพันถูกแล้วตัวยี่สิบ
ร้อยตัวสองพันใช่ตัวละยี่สิบพี่สาวถ้าใครจะเอา ยู เอ งานรีดอ่ะเสื้อแฟชั่นรีดอะคะถุงละร้อยตัวทักหาหลังบ้านได้เลยเพิ่งมาเติมวันนี้เพิ่งมาเติมวันนี้
ขาว
อันนี้
อันนี้สามสิบแปดใช่ไหมเอ้ยสามเท่าไหร่นะ
สเวตเตอร์คอกลม oversize
สามเก้าเป็นงาน oversize พี่ค่ะ
ใช่อุ้ย
สามเก้าเป็นงาน oversize
แรกหมีภูค่ะ
อุ้ยราคาดีมากหนึ่งสองหนึ่งสองมีของค่ะพี่มี
เน้นไซส์ใหญ่นะจ๊ะ
ป้ายภูเลย
อยู่ประมาณร้อยกว่าลูกนะคะ พี่สาวได้ของแน่นอนแม่รอตามคิวได้เลย
ค่ะ
นะคะ มีอยู่ร้อยกว่านะแม่ใครอยากตัดสิบลูกขึ้น ใครอยากตัดยี่สิบลูกทักขอ rate หลังบ้านได้เลยสำหรับตัวหนึ่งสองหนึ่งสองนะแม่
ใช่ค่ะ มีของมีของ
หนาวเนี้ยตัวที่ตัวเทียบที่เป็นเหนือเหมือนหนึ่งสองหนึ่งสองไม่มีเลยนะ
ค่ะ
ไม่มีเลยนะ ถ้าอย่างเทียบงานบุนวมยังพอมีเทียบมีแทนกันได้ แต่ถ้างาน
ใช่
feel หนึ่งสองหนึ่งสองกับป้ายอื่นไม่มีแล้วพี่สาว
มีแค่ตัวนั้นเลย
มีแค่ป้ายหนึ่งสองสองตัวเดียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เอาไปเลยลูกค้าขา
อุ้ย oversize จริงว่ะ
ใช
แม่ไซส์มันจะอยู่ประมาณ
่
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล
ใช่ใช่
มีถ้าเจอ L บอกได้เลยนะ แต่อยู่ประมาณ เอ็กซ์ แอล ขึ้น เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ พี่ แล้วก็เอาไปรีดการ์ตูนใหม่
อันนี้ สอง เอ็กซ์ แอล
เป็นเบอร์นิยมมากเลยนะบางคนขายงานเดิมเนี่ยเห็นนะ
อันนี้สี่เอ็กซ์แอล
สี่ เอ็กซ์ แอล ตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล ขึ้นจนถึง สี่ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้ที่เจอ
โปโล
นะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นงานสเวตเตอร์คอกลม oversize นะแม่ขนมิงเด็ก
นี่
ไม่มีของเลยพี่ดาด้า
ลูกค้าโปโล ป้ายวินเทจ สอง เอ็กซ์แอล
สามเก้า
และสภาพโคตรดี
เออ
ใช้ดีมาก
ใครหาแบบ oversize ล้วนๆ เอาเบอร์นี้ได้
ตีให้อยู่ประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สองผสมอะ
ใช่
เพราะว่ามีมี fade มีแต่ว่าผ้าสดใหม่ก็มี
แดง
ใหญ่มาก
เลย ลูกค้า ผ้าพื้นมีงานลายมีนะคะ ลูกค้าจ๋าผ้าพื้นมีงานลายมีไซส์ตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล ขึ้นพี่
ใช่
ใครอยากได้ไซส์ใหญ่ต้องเล่นตัวนี้ ราคาสองพันสองร้อย
มอสซิโม
บาทเอง
ใช่
ราคาดีมาก สองพันสอง
โคตรดี
มี เอ็กซ์เอ็กซ์แอล
ดีดีอาจจะมีงานคอปีนนะ อาจจะมีงานคอปีนติดติดนะ คอปกมาด้วย เออ feel นี้ลูกค้านะไซส์
นี่
L ขึ้นค่ะพี่ จะเอาไปรีดการ์ตูนเพิ่มให้เต็มหน้าเต็มหน้าเสื้อเลยก็ได้นะ
ใช่ เออ
เพราะว่างานรีดเออเอองานรีดการ์ตูนอะไรอย่างนี้มีนะคะ
อัพราคาได้
ลูกค้า บางคนเขาเอาตัวนี้ไปทำงานกัดสีด้วยพิง
นี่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 
เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล อย่างเงี้ยไซส์ขายดีเออ
ชาติ
half zip มีออกด้วยค่ะ พี่สาวประมาณนี้ ใหม่มีตำหนิขุย ไม่ค่อยเจอเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าจะมีตำหนิอาจจะหลุดเลอะๆนิดนึงหรือผ้า
ใช่ใช่
fade ผ้า fade มีมีออกอุ้ยสกรีน
วิสกรีนติดใจ
โอ้โห โอ้โห
นี่
ไอตัวนี้อะไรวะ
ไซส์โคตรดีเลยแล้วงานสวย
วิ
อุ้ยสวย
ด้วย
รีวิวส่งฟรี สองพันสองร้อย เดี๋ยวขึ้นรหัสให้
นี่
Red Oak Sportswear เฮ้ยสีเขียว
อุ้ยไซส์แบบว่า
นี่ แม่เดี๋ยวจะว่าตัวมันแค่ไหนนี่ ใหญ่เลยนะ ไซส์มีตั้งแต่ L จนถึง
สตีท
สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ก็มาสติชจาก
ป้ายดิสนีย์
อุ้ยแอพลอยอันนี้ทอมมี่เหรอ
Super Bowl Super Bowl ไม่ Tommy Bahama
มันคืออะไรวะ
เป็น feel แบรนด์เหมือนกันแบรนด์ทางอเมริกา ใครจะเอา สองพันสองร้อย ส่งฟรี วอลแหวนศูนย์หนึ่งได้เลยค่ะพี่
เอาไปเลยเอาไปเลยลูกค้า
ขนมิงเด็กมีมาใหม่ลูกหนึ่งพี่จ๋าขนมิงเด็กต้องรอจองตู้แพนด้าพรุ่งนี้
จ้ะ
นะคะพรุ่งนี้เปิดจองตู้แพนด้าขนมิงเด็กไม่มีมาเยอะไม่ได้รับออเดอร์เลย
<laughs> รอตื่นเต้นแพนด้าอีกแล้ว
ใช่รอตื่นเต้นอุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย
ใครอยากได้แบบ เอ็กซ์ แอล up อะลูกค้าสองเอ็กซ์สามเอ็กซ์
เนี่ยสวย
เอาตัวนี้มันจะเป็น oversize ล้วน
เดี๋ยวถ่ายรูปลงนะแก
ได้
มันจะโซจึ้งนะคะเพิ่งมาใหม่เลยแม่วันนี้หนูจะ run รีวิวไปเลยนะ ลูกค้าดูไปเพลินๆก่อน แล้วก็ถ้าดูแล้วเฮ้ยขอดูย้อนหลังอีกรอบนึง แล้วตัดสินใจตัวไหนได้แคปไลฟ์สดแล้วทักหาหนูเลยนะอุ้ยหนูเอายืดเบอร์สามลงก่อนเลยขออภัยนะคะ เปิดดำดำหญิงหน่อยนะคะ ได้เลยได้เลย เดี๋ยวไปงานดำงานดำเราแบ่งร้อยตัวอย่าง
ดิสนีย์
ยังขายได้เลยเดี๋ยวแบ่งตอนส่งได้
โอเค
จำนวนครบ
นะคะ ลูกค้า
อันนี้มันเป็นของดิสนีย์
แม่งานดำอ่ะเดี๋ยวหนูส่งเป็นวิดีโอที่หนูเปิดสอบให้ดูได้ไหม feel แบบงานสูงวัยนะแม่ใครอยากได้วัยรุ่นต้องผ่านก่อนเลยนะคะ เพราะว่าผ้าดำวัยรุ่นน่ะ โรงงานต้องรองานจีนอย่างเดียวเลยเนาะที่จะทำ
ใช่จ้ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่มีออเดอร์กับโรงงานเลยนะคะเขาไม่ไม่ไม่ได้มีวัตถุดิบเหลืออยู่เลยพี่ ตอนนี้ที่มีก็จะเป็นงานญี่ปุ่นก็จะออกสไตล์ผู้ใหญ่หน่อยวัยทำงาน มีติดวัยรุ่นมีอะไรบ้าง ซี ทู แต่ว่ามังกี้จะได้มาอีกไหมบอสแบ็คเบล
น่าจะมีแต่น้อย
อืม พาราเดิมมะ
รอเช็คจำนวน
เออแล้วก็ฟีดด้วยฟีด
ฟีดมา
น่าจะมาพร้อมกันเลยเนาะ
ฟีดนี่น่าจะล็อตสุดท้ายแล้วนะ
ฟิลฟิล ฟีดล็อตสุดท้ายอีกกี่ลูก
ร้อยร้อยนิดๆร้อยกว่า
ร้อยนิดๆลูกค้าฟีดพันเก้าเดี๋ยวน่าจะมาประมาณอาทิตย์หน้าได้ไหม
ประมาณอาทิตย์หน้า
ประมาณอาทิตย์หน้าค่ะพี่
รีค่ะ
นะคะ ประมาณช่วงอาทิตย์หน้านะสำหรับฟีดลิงพันเก้าและล็อตสุดท้ายแล้วด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาใหม่ฟีดลิงพันเก้าคือล็อตสุดท้ายแล้ว
อเมริกันอีเกิลค่ะ ไปเอาฟีด
นะคะ
เอฟ เจ ก่อน
เออ ไปเอาฟีด เอฟ เจ ก่อนได้ถ้าใครรีบใช้ของต้องขายอาทิตย์นี้
เอฟ เจ ก็สวยแบรนด์เยอะเหมือนกัน
ใช่ แล้วรอลิงมาอาทิตย์หน้าค่อยซื้อเพิ่มนะคะ เสื้อดำหญิงน้องน้องเซนส่งลิงก์ไลฟ์สดวันนั้นให้ลูกค้าดูเลยก็ได้ละแม่เดี๋ยวหนูส่งไลฟ์สดให้ดูเลยนะ เพราะว่าได้มาแค่สองพันตัว
ยี่สิบถุง
เออ ได้มาแค่สองพันตัว
แล้วราคานี้ลูกค้าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าโรงเกลือก็ขึ้นหมดแล้ว
ใช่
หนู
ตอนนี้ขึ้นราคาหมดแล้ว
ตอนนี้เราขายถูกกว่าโรงเกลืออีก จะบอกให้ลูกค้าเสื้อดำจริงๆ
ใช่
หนูเหมามา โรงเกลือนี่ยี่ห้า ยี่ห้าบาทอัพ
หนู หนูเปิดไลฟ์สดให้ดู